วันนี้วันหยุดเดี๋ยวเราจะขี่รถเล่นกันไปที่ป่าละอูกันนะ
คือน้องได้แต่รีบเลย
ยังไม่ถึงไหนเลยตอนนี้พักทานข้าวก่อนดู
อร่อยมาก
วันทุ่ง
ควันเข้าจมูกเต็มๆเลยอะ
อืมน้ำตกกลิ่นหอมมาก
เป็นวันหยุดที่แบบชิลๆมากเลยนะทุกคน
ขอขอกล้องมั่งขอกล้องมั่ง อืม
ถ้าป่าแล้วคือไม่ใส่ซอสด้วยนะ
เออมันซอสไปไหนลูก ข้าวเช้าห้าโมงห้าโมงแล้วเนี่ย
ข้าวเช้าตอนเที่ยง
เที่ยงแล้วเหรอ
จะเที่ยงแล้วอีกไม่กี่นาที อืม เส้นทางยาวไกลเนี่ยตอนนี้เราขอเติมพลังก่อนนะ เราใกล้ถึงป่าละอูแล้วนะเราจอดชมวิว สันเขื่อนห้วยมงคลกันก่อนจ้า เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อ <laughs> นี่นี่ ใกล้ถึงแล้วนะอีก สี่สิบเอ็ด กิโลน้ำตกป่าละอูของเราป่ะไปกันเลย ใกล้ถึงน้ำตกป่าละอูแล้วนะนี่คือระหว่างทางขึ้นไปน้ำตกนะอีกแค่สองกิโลเราก็ถึงแล้วดูบรรยากาศดีๆมากเป็นธรรมชาติเลย
ใช่ครับ
ว้าว เมื่อก่อนเขาน่าจะ
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกป่าละอูแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงที่น้ำตกชั้นหนึ่งกันก่อน แต่ว่าเขาบอกว่าให้เดินไปเรื่อยๆถึงแค่ชั้นห้าเองใช่เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ผีเสื้อเยอะมาก
ไหนผีเสื้อ
รู้สึกที่พ่อโดนนะ
ชั้นหนึ่งกัน อันนี้คืออันนี้คือชูชีพของเปล่า ชูชีพของเปล่านะคะ
ชื่ออะไรโอ้โห
เราไปชั้นหนึ่งกันนะคะ
คือเป็นเสบียงในการเดินนะ แต่คือเปิดเปิดกินแล้วอะ
อันนี้เติมพลังก่อนนะคะ
ยังไม่ทันไปไหนเลย
กระโดด
ไป เราไปน้ำตกชั้นที่หนึ่งกันนี่ระยะทางคือเดินเลาะไปเรื่อยๆนะ
กระโดดลงไปเลย
เห็นน้ำตกตามข้างๆอ่ะ สวยเลยอ่ะ
กระโดดลงไปเลย
เราจะเดินไปเรื่อยๆไปดูว่าเราไปนั่งจุด แล้ว
ตะเบียง
เรา <laughs> จะไปนั่งพักกันตรงไหน เราไปเล่นตรงไหนดี
ไปนั่งกินตะเบียง
แต่ระหว่างเดินก็เดินได้แบบสวยเลยนะ มองไม่ค่อยเหนื่อยอะทางเพราะเขาทำทางสำหรับเดินดีเลยแหละ ถึงยังชั้นหนึ่งอะ
นั่นนะ ขอให้ ขอให้ลูกเสือไว้
ลูกไม่เหนื่อยเลยอะ ไปก่อน ตอนนี้เราถึงน้ำตกชั้นที่สองแล้ว นี่ อยู่มุมนู้น สวยนะ ป้าเดี๋ยวเราจะกลับไปเล่นชั้นหนึ่งนะ เพราะว่าชั้นหนึ่งจะไม่ลึกเกิน เพราะว่า <laughs> อาป่าจะได้เล่นได้ด้วย เรามาสำรวจเฉยๆเราชั้นสองพอไปไม่ไหวถึงชั้นห้า ป่ะเดี๋ยวเรากลับเล่นชั้นหนึ่งกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ชั้นหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันตรงนี้นี่ ตรงเนี้ยปลาเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวดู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 
ไอ้ค่ะ
ดูดูดู
ดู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 
ไม่ให้ฝั่งตัวเองอะ ดูดิ
มันลื่นมันลื่นมันลื่น
อยู่ดีเดี๋ยวลื่นนะเปล่าลื่น
น้ำตรงเนี้ยจะไม่ค่อยลึกนะ แต่ที่เมื่อกี้อาเปล่าตกลงมาคือไม่ลึกอะไม่ค่อยลึก เพราะแต่ปลาจะตัวใหญ่เขาปอกกินนะเพี้ยไปหมดเลยแหละ
ที่มันหนาว เมื่อกี้มันลื่นอะ
น้ำเย็นไหม
โอ้โหไม่เหลือไอ้ป๊อป